สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมณัฐธนพงศ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูที่ดินแปลงสวยอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นที่ดินแปลงสวยๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับผม นะครับแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลศรีนาวานะครับตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัด นครนายกครับผม ก็ เป็นแปลงที่สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับนอกจากจะเห็นวิวเขาที่สวยแล้วนะครับราคายังโดนใจอีกด้วยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ผมจะมาชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับอ่าผมขอพาท่านผู้ชมมาดูก่อนว่า ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากถนนลาดยางขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่คือถนนลาดยางนะครับท่านผู้ชมครับด้านหน้านี่นะฮะ นี่นะครับจะเห็นว่านะครับเป็นถนนลาดยางเข้ามานะครับก็เป็นถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็น ถนนที่เป็นหินคลุกนะครับก็เข้าไปด้านในนู้นนะครับก็จะมีหมู่บ้านอยู่ด้านในนะครับ ตัวแปลงนะครับคืออยู่บริเวณนี้นะครับที่เห็นเสาสีแดงนี้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะ คือบริเวณนี้จะเป็นถนนนะครับเป็นถนนเข้าไปนะครับแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ไปมีถนนเส้นตรงกลางนะครับ แปลงที่ดินนะครับเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับผมเป็นที่ดินแบ่งขาย นะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็มีเหลืออยู่ แปลงเดียวครับท่านผู้ชมครับ มีเหลืออยู่แปลงเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูด้านในนะครับสักนิดนึงครับ อาจจะลำบากสักเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากว่า ตอนนี้หญ้าขึ้นรกนะครับ นี่ครับ ตำบลศรีนาวานะครับผม แปลงนี้นะครับอยู่ห่างถนนสุวรรณศรนะครับสามกิโลนะครับผม อยู่ห่างสุวรรณศรสามกิโลส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับนี่ เขื่อนขุนด่านนะครับตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นเขาใหญ่ครับผมซึ่งก็จะห่างจาก ถนนลาดยางเส้นนี้เข้าไปนะครับประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้นเองนะครับผม ก็อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของนครนายกเลยครับผมเห็นวิวเขาสวยแบบพาโนรามานะครับอย่างที่ท่านผู้ชมนี้เห็นเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับ สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ สำหรับราคาขายนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ไร่ละ หกแสน บาทครับผม ไร่ละ หกแสน บาทครับ ใช่ครับ ฟังถูกต้องแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับ จะหาซื้อที่ดินราคานี้ไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งไร่สามงาน แปดสิบแปด ตารางวาครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ตัวแปลงก็จะอยู่ด้านในตรงนั้นนะครับ นู่นนะฮะ เกือบถึงต้นไม้นะครับ เกือบถึงต้นไม้นะครับ ซึ่งก็จะมีถนน เข้ากลางนะครับ ถนนจะสร้างประมาณเดือน ธันวานะครับผม ประมาณเดือนธันวาคมนะครับ ก็คือหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ตรงนี้เป็นนาดอนนะครับ ท่านผู้ชมครับ จะน้ำจะไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วมขังนะครับผม นี่นะฮะ แต่ว่าตัวที่ดินนะครับ ต้องมีการ ปรับถมนะครับ ปรับถมประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ จะเห็นว่าบ้านด้านในนู้นนะครับ ก็จะปลูกอยู่ในระดับ พื้นเดียวกันกับทุ่งนานะครับ นี่นะครับ พื้นเดียวกับทุ่งนาเลยนะครับผม ก็เลยทำให้ดูแล้ว ต่ำนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ น้ำไม่ท่วมนั่นเองครับ เขาก็เลยไม่มีการปรับถมครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผม <coughs> ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นแปลงที่สวยแล้วก็มีราคาไม่สูงด้วยนะครับ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ต้องรีบเข้ามาดูนะครับ รีบเข้ามาชมโดยด่วนเลยนะครับผม เพราะว่า มีแปลงเดียวนะครับ แปลงเดียวนะครับ แปลงขนาด หนึ่งไร่สามงาน แปดสิบแปด ตารางวานะครับ ราคาขายนะครับ ไร่ละ หกแสน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ไร่ละ หกแสน บาทนะครับ ฟังถูกต้องแล้วครับ ไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับ เป็นราคา เจ้าของเลยนะครับผม ราคาจากเจ้าของเลยนะครับ นี่นะฮะ วิวสวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็ดีสุดยอดเลยครับ แถมยังอยู่ในเขตสถานที่ท่องเที่ยว โอ้โห รอบๆมากมายเลยครับผม เดินทางสะดวกสบายนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ นี่ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ถนนสุวรรณศรนะครับ เข้าไป นะครับ ก็ก็อยู่ไม่ไกลครับ เดินทางเข้ามาก็ประมาณ สี่ กิโลนะครับ โดยประมาณครับ โดยประมาณนะครับผม นี่ ส่วนถนนหนทางนะครับ เดินทางสะดวกสบายครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นถนนลาดยางครับ ถนนลาดยางที่ไปยังเขื่อน ขุนด่านนะครับผม ก็เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าเข้าถนนที่มุ่งหน้าขึ้นเขาใหญ่นะครับ ก็เข้ามาประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามานะครับ อ่าเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งฮะท่านผู้ชมขออภัยครับผม ก็เลี้ยวขวาเข้ามาครับ ก็เข้ามาอีกประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ก็ถึงตัวแปลงที่ดินแล้วนะครับ ก็เข้าออกสะดวกสบายครับผมถนนหนทางก็เดินทางสะดวกสบายครับ บรรยากาศดีสุดยอดเลยครับผม แถมยังราคาไม่แพงด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินในเขตนครนายกนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครนายกนะครับผม แปลงนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามีแปลงเดียวครับโดโดเดเลยนะฮะ ก็คือถ้าท่านเร็วท่านก็ได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะแปลงนี้สวยมากๆครับ แถมบรรยากาศก็ดีวิวเขาก็สวยด้วยครับ อยู่ในสถานที่ที่มีการพัฒนาค่อนข้างสูงครับ ซื้อไว้หรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรก็ถือว่าคุ้มมากๆครับทำบ้านสวนก็โอเคนะครับ เพราะพื้นที่ก็เกือบสองไร่เต็มนะครับผมครับ นี่นะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ หรือทางไลน์ดีใต้วิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็ต้องการข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ดินแปลงสวยกับผมณัฐธนพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งแปลงสวยๆรอท่านอยู่นะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ท่านควรกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่กับที่สวยแปลงใหม่ครับ สวัสดีครับ